<laughs> อันนี้ จับมือทำอสังหาพารวยรุ่นจิ๋ว <laughs> มาเปิดบ้านใหม่นะครับเพิ่งซื้อนี่เพิ่งเปิดครั้งแรกเลยนะ
ให้เราฟรี2 ต้น
<laughs>
น้องเด็ดมะม่วง
เฮ้ย <laughs> มีต้นมะม่วงด้วย โอ้โห
อันนี้มีกล้วยด้วย
ไม่ใช่ละอันนั้นอะ บ้านใหม่เรา
มาล่าไหม มาล่าไหมเจ้าของเขาต้องล็อกประตูด้วยนะเจ้าของ
ต้องล็อกสิลูก แต่ตอนนี้เป็นของเราแล้วลูก
ดู รอบๆนะครับ
ยังสกปรกอยู่เลย
กระเบื้องปูเรียบร้อยหมดแล้วนะ
นี่ก็เปลี่ยนกระเบื้อง
เปลี่ยนนิดเดียว แต่ปัญหาก็คือลายนั้นจะไม่มี นะ แล้วก็งานฝ้าอะไรเรียบร้อย ส่วนไฟก็มี นะ
ยัง
เหลือแค่น้ำประปาอย่างเดียว ก็ทำสีใหม่ทั้งหมดนะ กระเบื้องห้องนอน สวยนะครับ หน้าต่างก็เรียบร้อยดี นะแต่ ไม่มีมุ้งลวดกับผ้าม่าน
แล้วแมลงอะไร
แมลงสาบจริงมาก
อ่ะมา เปิดหลังอันนี้เป็นส่วนของครัวอ๋อ ตรงนี้ก็จะต้องมี เนี่ยเขามีท่อไอ้นี้ไว้ให้ ท่อสำหรับ เคาน์เตอร์ล้างจาน นะจำเข้าตรงนี้ได้ นี่เปิดหลังบ้านนะ
ว่า
นักพัฒนาอสังหารุ่นจิ๋วนี่เดิน มีมา
โอ้โหข้างหลังนี้ กว้างเลยเนี่ย ประมาณ3 เมตรเลย นะครับแล้วก็ ท่อน้ำอะไรก็วางไว้เรียบร้อยแล้วนะ ตัดพวกสายระยงระยางออก ซ่อมไฟก็โอเค ด้านข้างระยะเว้นก็สวยดีนะครับ เดินได้รอบบ้านเลยเป็นบ้านเดี่ยวโปร่งโล่ง นะ เดินได้รอบบ้านแล้วเทปูนไว้ สะอาดสะอ้านเรียบร้อย มีรางน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ จานก็มีแล้ว จานดาวเทียม